สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ CodingByAmp จะมาแนะนำวิธีการเอาข้อมูลที่เราได้จากการเขียนโค้ดฝั่ง Python นะครับไปแสดงในหน้าของเว็บไซต์นะครับ ในหน้าของเว็บไซต์เนี่ย เรา อยากจะได้ข้อมูลที่เราเขียนไว้ใน Python นะครับ แล้วเราก็อยากจะส่งข้อมูลเนี่ยส่งไปที่หน้าของเว็บไซต์เพื่อที่แสดงผลนะครับ ซึ่งมีคำถามเข้ามามากมายว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกัน ในคลิปนี้นะครับ ก็ในขั้นตอนแรกเนี่ยเรา จะสร้าง environment ขึ้นมาก่อนนะครับ environment ก็คือโฟลเดอร์ที่เก็บ environment library อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะพิมพ์คำสั่งโดยใช้ command line นะครับว่า python นะครับ -m venv นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์ environment นั้นๆนะครับในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า env นะครับ จากนั้นเราก็กด enter นะครับ ซึ่งเมื่อกด enter แล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า env นะครับ แล้วก็จะมี สคริปต์นะครับ มี library อะไรต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ change directory นะครับ ก็ cd ไปที่ env นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง script นะครับ activate นะครับ activate environment เพื่อที่จะใช้ environment นี้นะครับ จากนั้นก็ change directory ออกมาที่โฟลเดอร์หลักนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมี framework ตัวหนึ่งที่ซึ่งมีชื่อว่านะครับ Flask นะครับ ผมจะติดตั้ง Flask เข้าไปนะครับ ก็ใช้คำสั่ง pip install นะครับ Flask นะครับ โอเค ในที่นี้ของผมมี Flask อยู่แล้วนะครับ ก็เลย requirement already นะครับ วิธีการนะครับของ Flask เนี่ย รูปแบบของ environment ของ Flask ก็คือเราต้องมีโฟลเดอร์1โฟลเดอร์นะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ template นะครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือ static นะครับ static นะ template เนี่ยจะเก็บเกี่ยวกับ HTML นะครับ ไฟล์นะครับ ก็ new file ขึ้นมาก็ได้นะครับ index นะครับ .html นะครับ ส่วน static เนี่ยเก็บเกี่ยวกับ CSS แล้วก็ไฟล์ JS อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ในที่นี้ยังไม่มีนะครับ ก็เว้นไว้ก่อนนะครับ ก็ HTML ผมใช้รูปแบบของ HTML5 นะครับ Hello world นะครับ โอเค ในที่นี้นะครับ ไฟล์โปรเจกต์ของเราเนี่ยมีฟังก์ชันนะครับที่เราเขียนไว้นะ มี logic อะไรต่างๆนะครับ Data อะไรต่างๆ เราจะเก็บเหล่านี้ไว้ในฟังก์ชันนะครับ ก็คือประกาศฟังก์ชันชื่อว่า def give นะครับผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ give นะครับ แล้วก็เก็บทุกอย่างนี้ไว้ในฟังก์ชันนะครับ จากนั้นผมก็จะให้มัน return นะครับ return ค่าที่เราได้นะครับ ก็คือ give นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ จากนั้นข้างบนนะครับ ผมจะ import นะ Flask นะครับ from Flask import นะครับ Flask นะครับก็ได้ Flask มาแล้วนะครับ import render template นะครับ ประกาศตัวแปร app เท่ากับนะครับ Flask นะครับ เป็น name นะครับ underscore 2 ครั้งนะครับ จากนั้นลองสร้าง route นะครับ @app route นะครับ route ไปที่ index นะครับ ก็ไม่ต้องมีชื่อนะครับ ก็เป็นหน้าหลักของเรา แล้วก็ return นะครับใส่ฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชัน index return นะครับ render template template ของเราชื่อว่า index ครับ html นะครับ โอเค ข้างล่างนะครับ ก็ app run นะครับ ใส่ if ด้วยนะครับ if name เท่ากับ main นะครับ main underscore นะครับ @app run นะครับ โอเค เราจะลองรันโดยใช้คำสั่ง flask run นะครับ เรามาทดสอบกันว่ามันจะได้ผลยังไงนะครับ โอเค ขออภัยนะครับ ซึ่งในที่นี้มันมีอยู่ 2 ไฟล์อยู่ในโปรเจกต์นะครับ ต้องโทษทีนะครับ ก็ให้ใช้เป็น Python app python test.py นะครับ ซึ่งไฟล์ชื่อ test นะครับ ขออภัยนะครับ โอเค จะขึ้น error แบบนี้นะครับ เพราะว่าหา template index.html ไม่เจอนะครับ template not found index render template index.html โอเคนะครับ ที่ผิดก็คือ template ต้องมี s นะครับ มี s อย่างนี้นะครับ ก็ลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ python test นะครับ run โอเค มาแล้วนะครับ ได้ hello world page มาแล้วนะครับ ก็ในตรงนี้นะครับ เราก็จะแสดงข้อมูลนะครับ เราก็ส่ง give มานะครับ เราเรียก give มาเลยนะครับ data นะครับ เท่ากับ give อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เรียกฟังก์ชันมานะครับ ส่วนหน้าแสดงผลนะครับ ผมก็จะให้ h5 นะครับ แล้วก็ใส่ปีกาคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกตัว data มานะครับ data ก็คือตัวแปรที่เราเก็บค่าไว้ใน data เพื่อส่งมาที่หน้าของ index นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ stop start ทีหนึ่งโอเคนะครับ ตัวโปรแกรมของเราที่เรา random gift ไว้นะครับ จับสุ่มจับสลากนะครับ ก็จะได้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ถ้าเรา refresh ได้หลายครั้งนะครับมันก็จะ random ไปเรื่อยๆนะครับว่าเราได้รางวัลอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเอาไปต่อยอดโดยการเพิ่มปุ่มก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเรียกหน้านี้นะครับมันก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ รางวัลที่ได้นะครับอันนี้คือจับสลากว่าเราได้รางวัลอะไรบ้างเนาะโอเคนะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับว่าที่เราจะมาลองเขียน Flask แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้จากฝั่งของ Python เนี่ยไปแสดงในหน้าของเว็บไซต์นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่วันนี้มานำเสนอนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กด Like กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp ด้วยนะครับ ช่อง CodingByAmp ยังไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ สามารถที่จะ Donate ผ่าน Prompay ได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ